พี่น้อง ห้องใต้ดินเด้อจ้า เพื่อเกิดสงคราม มีทุกอย่างเลยจ้ะ มีอาหาร มีน้ำ น้ำหวาน มีมันฝรั่ง มีไวน์ มีเหล้า มีห้องใต้ดินจ้ะ อืม มีผลไม้ดอง ผลไม้ที่เป็นลูกไอ้มันบักยมฝรั่งอะจ้ะ แล้วมาแช่แข็ง ขอขอโทษเด้อจ้ะที่มัน <laughs> บ่ค่อยได้เจ็บปานใด อุยุอาญะ อยู่สองคนน่ะมีช่องฟรีซอ่ะสี่อันจ้ะ มีไก่มีปลาวันมื้อนี้ว่าสินึ่งปลากินจ้ะ ปลานิล มีห้องเซานานำจ้ะ แค่นี้แหละจ้ะ นี่คือห้องใต้ดินจ้ะ